กฎแปลกๆ เมื่อคุณต้องเข้าไปในโรงเรียนประถมร้างหลังเที่ยงคืน คุณจะทำอย่างไรเมื่อคุณต้องเอาตัวรอดจากภารโรงหน้ายิ้มเฝ้าโรงเรียนสุดสยอง กฎข้อที่ 1 อย่าเดินไปที่นาฬิกากลางโรงเรียน เพราะนาฬิกาจะส่งเสียงและคุณอาจจะตกเป็นเป้าหมายของมัน กฎข้อที่ 2 หากคุณเจอภารโรงแปลกๆ อย่าจ้องตามัน เพราะหากคุณมองมันจะเริ่มติดตามคุณ และคุณอาจเห็นยิ้มที่สยดสยองที่คุณไม่อยากเจอ กฎข้อที่ 3 อย่าเข้าไปในห้องที่ไม่มีชื่อ หากคุณพบห้องที่ไม่มีชื่ออย่าเข้าไป เพราะในห้องนั้นอาจเป็นห้องของภารโรงหน้ายิ้มที่รอให้คุณมาติดกับดักของมัน กฎข้อที่ 4 หากได้ยินเสียงนาฬิกาตอนตี 4 ให้คุณรีบหลบในห้องพักครู เพราะมันจะเริ่มออกตามล่าคุณอย่างไม่หยุดหย่อน และให้คุณหลบให้เงียบที่สุด กฎข้อที่ 5 ตี 4 ถึงเวลาเลิกเรียนแล้ว หากถึงเวลาหลังตี 4 เมื่อได้ยินเสียงนาฬิกาคุณจะมีเวลาแค่ 30 นาทีในการหาทางออก ให้คุณหากุญแจสีแดงในห้องภารโรงและรีบหนีออกมาจากโรงเรียนให้เร็วที่สุด หากคุณชอบกฎแปลกๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดหัวใจรัวๆ